กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขสุขคนเด้อบ่สิอยู่ทางไกลทางไกลมื้อนี้ก็สิพาไปยามกับหนูพี่น้องพ่อเพิ่นใส่กับดักหนูไว้เนาะมื้อนี้ บ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่พี่น้องใส่กับดักหนูอยู่ตามไร่ตามนาพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่พี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมกันเนาะ พ่อเพิ่นก็ใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิไปยามเอาตอนเช้าพี่น้อง ไปไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องว่าสิมาหรือบ่ พ่อเพิ่นก็กำลังเอางัวออกไปผูก บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องอยู่ไร่อยู่นา แล้วเข้าแล้วหน้ามันก็ อยู่หน้าคือเก่าพ่อเพิ่นเนาะเพิ่นก็ประจำอยู่ไร่อยู่นา บ่ได้เข้าไปนอนบ้าน ไปเบิ่งว่าเพิ่นใส่จักหลังเนาะกับหนู โอ้ ผูกเสือกสองสามต่อเลย เพิ่นบ่ได้ปล่อยเนาะผูก ให้มันกิน หญ้าตามนา ผูกเสือกยาวๆเอา ถ้าปล่อยเดี๋ยวมันไปทางอื่นพี่น้อง ผูกแต่แม่ใหญ่มันไว้ อยากกลับกับพ่อเพิ่นพี่น้องพันเช้า จะใส่จักอันนะ
เจ็ดรวมเบิด
เจ็ดตังพี่น้อง
แต่ของพ่อก็ห้า ห้า
เดี๋ยวเป็นรุ่นไปชมกันพี่น้องว่าสิมานหรือบ่ ใส่ตามมันขวัดตามควยมันบ่
อืมมันหู้ทาง
อ๋อ
ร้านอยู่นี้พอใส่
อะไรมันกัดพี่น้อง สิบ่มานได้บ่ โอ้
บ่ลั่นเนี่ย
ว่าลั่น
บ่มี
อืม
บ่ลั่น
แรกบ่มานครับเนาะ หนูก็หากินยากแล้วพี่น้องไอ้คู่มือนี่ ไปหาก้านหาเงี้ยงแห้งบ่ได้แห้งบ่พ่อ
อืมนี่ก็บ่ลั่น
อืม
เออ
อ๋อนี่พี่น้องเห็นแต่หูควายมันขวัดเนาะนี่
เนี่ยนี่
นี่หนูอย่างหนูขี้คมมานี่
นี่คือของมันอยู่ทาง
อ๋อแต่ แต่มีอะไรพี่น้องโบราณ ยามไปแล้วสองลัง
อ่า
เรียบร้อยบ่ <laughs> โบราณนี่กะ อ่า นี่พี่น้องบ่มันขวัดนะ
หาควัดไม่ไหวอีกอันนี้มันคือบอกกินเนอะ เนี่ยควัดใหม่ว่านี่นี่ตัวเก่าอันนี้ใหม่
อืม
ไม่ยังวะ มันคือบอกกิน อ๋อกูบัดเป็นกูเนาะ ยัง มันก็ยัง หมดแล้ว ฮะล้างอีกอ่ะ
อืมอันนี้ก็คือเก่า เออแปลกว่ะ เอามือที่จับแต่มันกันหนีบมือเจ้าของดอก
โอ้ อะไรตัวนี้คือคามแท้ แล้วก็มัน ลั่นแล้วเอา เออหมดลั่น ดังได้อีกเด้ว่ะ
อ่า
ยังดังเลย
สีแดงเลย
ตาสี่ดังเลย
เห็นแต่บอกมันขวัดพี่น้องเห็นแต่หูเห็นแต่ ควายเนาะบอก ถึกกับบอกกิน ทางใด
ยืนนี่จังดังแล้วนี่งานด้านหนึ่งบ่
อืม
นี่นะ
กับเจ็ดหลังพี่น้องสิบมาในบ่จากหลังเนาะ
มาที่เก่ากูไปเบิ่งให้
เก้า อ่าอันนี้ก็บ่ขวัดอีกบ่
มึงก็หู นะ
อืม
ป้านี่บ่ดัง ป้านี่บ่ไป
ใส่ผ้าไว้ก็ได้มาทาน
จะดังเลย ห้า
ห้า
ห้า ห้าดังอีก
อ่ะ อันนี้ก็พอ
นี่มันก็จนเกี้ยง
นี่ก็ยังคือเก่าอยู่พี่น้องพอหูมัน ได้จังบ่กินนี่
กู้กู้สักก่อน เป็นใจเนาะ
แต่เก่าหูใส่ดักมาในโบ พลาดนะ อันนี้ก็บ่กิน
นี่มันออกเยอะมันคือบ่กินบ่ เนาะ จนเกี้ยงว่านี่บ่เกี้ยงปานนี้ เป็นไรล่ะหก
หก
มันก็ ห้องเถื่อสองเนาะหนึ่งสอง สอง มันเถื่อสอง หนึ่ง สองสามอ๋อแค่ของพ่อว่าห้า
นี่เตยจำบริกู้ไว้ว่านี่
เออนี่เนาะห้า
นะ
ลำไม่ดัง โอ้ยลำไม่เป็นไรจริงเลย
มันก็บลั่น
ไปฮะ
เออโหบอกมันขวาดป้อเถอะพี่น้อง โอ้มันก็
ป้านี่บ่ได้อยู่ โอ้ยยำมันออกกลางเว็นเนาะ โอ้ย
ควยมันสำควยโพดนะโลดพี่น้องเลย โอ้
อืม
ควยโพนปวกนะโลด โอ้เจ้าใส่ไก่โพดจะบ่ใส่จะจ่อปากหูมัน
อ๋อมันขึ้นมาเด้
อ๋อพี่น้อง
เบิ่งเลยเด้ แม่นบ่เจ็ด
อืม สำควยหนูผกก็โลด หนูยังนี่หนูขี้คมมันนี่นะ
อืมงูที่คม
อ๋อควยซะบัดใหญ่แท้ นี่พี่น้องหูนะสำหูหนูผก ได้จังบ่กินน่ะนี่
ลั่นไว้ก่อนเนาะมันจังบ่งานเนาะ
ลั่นไว้ก็ได้ยังเว้นบ่ออกเด้
ดูนี่เนาะ มันขึ้นมาแล้ว
ตาพี่น้องตาเหงือดเละเนี่ย
ปากก่อน รู้สึกเนาะ
ตานี่นะบ่แรงยังสิมาใส่อีกบ่
อืม
อ๋อป้าใส่ ใส่ปลาก่อนพี่น้องบ่แรงยังสิมา มาใส่อีก
มันเป็นอย่างนี้
เหงือดลาย
มันเป็นใหม่เนาะ เนาะ
มีอีกบ่ว่ามันขวดมันหยังหรือว่ามีแต่แถวนี่
มีลายแล้วบริไปหาเลาะใส่มันง่ายบ่อนบ่มแรง
อ๋อ
หลั่นไว้ก่อนมันใช่เลย
ตัดไปรถเดี๋ยวหาง่ายใส่บอลใหม่
โอ้ยตีทนไหมอยู่แล้วมันคือ
อืมหาเบิ่งแล้วเถื่อว่าแรงเขาจะไปหาใส่เบิ่ง
โอ้เจ้าธรรมดาบ่ มันเป็นยังยังบ่ไหล
อ๋อเหงือดลายพี่น้องเลย
เอา
เราจะได้กินขวดนมคักๆเนาะ
เบิดเลยบ่คือนี่ยังเขาเถื่อบ่เห็นบอกมันมาหาเด้อ
อืม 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 กับเจ็ดหลังบ่ถือพอหลังเลย ส่วนพี่น้องพอมันขวัดนะ ขวัดใหม่เลยนี่ อ่าเบิ่งในพี่น้องบ่นี่กะ
มันจะมี
โอ้ บ่มันขวัด
ไม่ได้ให้
ไหนจะบ่ถึกเนาะ โอ้บ่ได้บ่แรงประจรสิหาเลาะใส่ก่อนพี่น้อง หาเลาะบ่อนใส่ก่อน
เลย อยู่หันยังยังสองเนาะ
อืม
เนาะ
ซื้อเด้อเดี๋ยวผมลืมเด้อฮะ
ไป
คนเจ้าบ่ได้เอามานะ
เออหลั่นแล้ว โอ้ยฟัดมือใหม่นี่คือนี่ก็ฟัดมันเป็นยังไงมันยังกินห้อยมาเห็นบ่
เงืดลาย นึกบ่มักกินมันบ่หากระปูมาใส่
ฟูเราเสียใส่ หาวอย่างนี้
สิจะกินขวดหนูคักๆบ่ได้กินซ้ำพี่น้องเอ้ย กินหยังบัดนี้จำปลาแดกแล้วบัดนี้
ใช้กระบวนหลั่นฮะ
โอ้แดดก็ออกเลย
นี่เราเที่ยวไปหาจะยังมันหลั่นหลายมือของมัน
อืม
แล้วเบิ่งไปนี่
โอ้แดด ยามนี่ กบเขียดลงห้วยลงห้องนะพี่น้องเอ้ยหา
อืม
กบหาเขียดได้ยามนี่
ลูกเสียไปได้เยอะนะ
หาเงี้ยงเขียดลงห้วยลงห้องได้ยามนี่ จะไปหาเงี้ยงกับปูกับเต้นแตกกับโคบเนาะเขียด
โอ้เดี๋ยวสิอันยะ
<laughs> เขาก็ยังเงืดได้ไปตาถือกะลีครับบ่ถือ
ฮะ เดี๋ยวจะพักหัววะ ก็ได้วิธีหาใส่ใหม่อะไรอยู่นี่แน่
มาแรงแก้มือใหม่
อืม
จะไปหาเลาะใส่บอนอื่น
ทางบนและทางหน้าทางจูมเหมือนกัน
อืมได้ไปหาเบิ่งบอลมันขวัดปัญญา
เออใส่อยู่นี่สอง มันบ่มีจับอีกนะ กับกระเทินกับเด้ กับสี่สิบปลายเลยเออ
หาคนพายเฮาบ่ได้ ไปใส่เบิ่งบ่
บ่ยังมันไปเถื่อ
อ๋อ เดี๋ยวมันนี้ฉันลองหาเลาะเบิ่งพี่น้องหาเบิ่งห้อยเดือ
ต้นพายที่กับมัน
หาเลาะเบิ่งห้อยเดือหาเบิ่งควายหนูเลย
เออ
เดี๋ยวแรงบ่จรสิไปหาใส่เนาะหาใส่กับหนู
วันนี้ มันจะ อยู่นี่จะกลับก่อนมันให้เบิ่งคืน
จักคือว่าสามสี่กับนี่แหละ
เออมามาไล่ใส่เบิ่งอยู่นี่จะอันที่ ตัวนี้ก็ความถึกไปครั้งแล้วนะ
อืม
เพื่อที่เขาดอนหน้าเพิ่งขันนายผู้วันงานมาแรง ตามโมงห้าเลาะใส่
เดี๋ยวยามกลางเว้นไปหารอบหาเบิ่งห้อยเดือพี่น้อง
เออกินเขาแล้ว
เดือเขาหูเขาโกน
ตำหุ่งมาแล้ว บ่ได้จังนี่บอกเสือกอ่ะ
<laughs>
ไม่ใช่อันหนึ่งมัน บ่เห็น เห็นอันเดียว
กลับมามือเป้าพี่น้องเอ้ยหากินข้าวกินน้ำกับพี่น้องกินข้าวกินน้ำก็จะไปหาหอยเดือต่อเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจรก็จะขอจบคลิปเอาไว้ส่วนนี้ก็เด้อกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวจรนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง